สวัสดีค่ะเด็กๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะในหน่วยฝนจ๋าอ่าช่วงนี้นะคะเด็กๆจะสังเกตว่าเด็กๆจะเห็นฝนตกลงมาบ่อยมากเลยเพราะช่วงนี้เข้าสู่ช่วงฤดูฝนแล้วนะคะเอาล่ะบางคนเห็นฝนปุ๊บอุ้ยดีใจใหญ่เลยอยากวิ่งตากฝนอยากเล่นน้ำฝนอ้าวถ้าใครอยากเล่นน้ำฝนนะคุณครูมีนิทานเรื่องนี้มาเล่าให้เด็กๆฟังก่อนอ้าวไปฟังนิทานก่อนเลยค่ะไป
นิทานเรื่อง กุ๋งกิ๋งเป็นหวัด เรื่องโดยมลฤดีทองกลอย ภาพโดยนพดลกำจรไพศาล เล่าโดยราชาภาอุมารังสี กุ๋งกิ๋งน่ารักแสนซน ชอบเล่นน้ำฝนเย็นฉ่ำชื่นใจ ฝนตกซู่ซ่าซู่ซ่า กุ๋งกิ๋งยิ้มร่าเล่นฝนเย็นสบาย กุ๋งกิ๋งเล่นจนตัวเปียก แม่ตะโกนเรียกด้วยความตกใจ แม่ดุเข้าบ้านเดี๋ยวนี้ ซนจริงดูสิ ตากฝนได้ไง แม่ให้สระผมอาบน้ำ กุ๋งกิ๋งทำตามทันทีทันใด สระผมสะอาดจนทั่ว ฟอกสบู่ถูตัว อาบน้ำเย็นใจ รุ่งเช้าตื่นมาเป็นหวัด คัดจมูกฟิตฟัด มีน้ำมูกไหล ไอจามอ่อนเพลียปวดหัว ครั่นเนื้อครั่นตัว คล้ายจะเป็นไข้ แม่ช่วยเช็ดตัวให้ก่อน พ่อก็รอป้อนข้าวตุ๋นซุปไก่ กินข้าวหน่อยนะลูกจ๋า แล้วค่อยกินยาจะได้หายไวๆ แม่บอกที่หนูเป็นหวัด เพราะเจ้าไวรัสวายร้ายรู้ไหม ตากฝนจนตัวเปียกแฉะ เชื้อโรคเยอะแยะมีอยู่ทั่วไป ถ้าหากร่างกายอ่อนแอก็จะพ่ายแพ้ต่อเชื้อโรคร้าย ทำให้ครั่นเนื้อครั่นตัว เจ็บคอปวดหัว ตัวร้อนเป็นไข้ ไวรัสอยู่ในอากาศเราจึงต้องคาดหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันเชื้อโรคร้ายไม่ให้กระจายไปติดใครๆ หยุดพักรักษาตัวก่อน กินอาหารสุกร้อนช้อนกลางต้องใช้ ไปไหนใส่ผ้าปิดปาก ดื่มน้ำให้มากหมั่นล้างมือไว้ ถ้าอาการไม่ดีขึ้นมา แม่จะรีบพาไปพบหมอเร็วไว ต้องคอยระวังให้ดี เพราะว่าบางทีอาจเป็นไข้หวัดใหญ่ กุ๋งกิ๋งกินยาและอาหารพักผ่อนไม่นาน ไข้หวัดก็หาย กลับมาสดใสเริงร่า ไข้หวัดรักษาและป้องกันได้
ฮัดชิว อืมสงสัยคุณครูจะติดหวัดกับกุ๋งกิ่งแล้วล่ะค่ะ เนี่ยแหละเห็นไหมกุ๋งกิ่งอ่ะไปเล่นน้ำฝนจนเป็นหวัดจนได้เลย เนี่ยถ้าไม่สวมหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วไปไอไปจามไปอยู่ใกล้ใครเนี่ย เชื้อโรคอาจจะกระโดดเข้าไปเกาะ แล้วทำให้คนนั้น ติดหวัดหรือไม่สบายเหมือนกุ๋งกิ่งได้ เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆไม่สบายนะคะ เด็กๆจะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเลยอ้าวโดยเฉพาะช่วงนี้ในช่วงโควิดระบาดด้วย เด็กๆห้ามทิ้งหน้ากากอนามัยเป็นอันขาด เด็กๆก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยไว้ตลอดเวลาจะออกไปไหนจะต้องปิดให้สนิทเลยนะคะ เอาละค่ะ ในช่วงฤดูฝนนี้นะคะ ฝนตกบ่อยครั้งอ่าวันนี้เรามาเรียนรู้ถึงการเตรียมตัวและเตรียมอุปกรณ์ในช่วงฤดูฝนกันดีกว่า ว่าเราควรจะเตรียมอะไรไปบ้างอ้าวไปดูกันเลย
ห้า อุปกรณ์กันฝนสำหรับคุณหนู มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ อันที่หนึ่งก็คือร่มค่ะ เด็กๆควรจะพกร่มเป็นประจำนะคะ เพราะว่าร่มสามารถใช้กันแดดและกันฝนได้ค่ะ อันที่สองก็คือเสื้อกันฝนค่ะ ยังไงเด็กๆก็ต้องเตรียมไว้นะคะ จะออกไปไหน ถ้าเตรียมเสื้อกันฝนไป รับรองจะคลุมได้ทั้งตัวไม่เปียกฝนแน่นอนค่ะ สาม คือรองเท้าบูทค่ะ รองเท้าบูทจะใช้ในกรณีที่เด็กๆเดินลุยน้ำนะคะ บางทีน้ำท่วมขัง เด็กๆอาจจะต้องใช้รองเท้าบูทเพื่อไม่ให้น้ำมันเข้ารองเท้าหรือเท้าเรานะคะ และที่สำคัญป้องกันสัตว์มีพิษที่มาในช่วงฤดูฝนได้ดีมากเลยค่ะ สี่ ถุงพลาสติกค่ะ เห็นไหมคะ คุณครูลืมเตรียมร่มเตรียมเสื้อกันฝน แต่อย่างน้อยคุณครูยังมีถุงพลาสติกไว้คลุมศีรษะ อย่างน้อยฝนก็ไม่โดนศีรษะจนทำให้เป็นหวัดเหมือนกุ๋งกิ่งค่ะ ห้า ถุงดำก็ใช้ได้นะคะ เพราะถุงดำสามารถคลุมอุปกรณ์คลุมทั้งตัวของเด็กๆได้เลย ยังไงก็ไม่เปียกฝนแน่นอนค่ะ
อ่าเป็นยังไงคะสำหรับอุปกรณ์เตรียมความพร้อมในช่วงฤดูฝนอ่าเด็กๆอย่าลืมเตรียมตัวให้พร้อมนะ เวลาจะออกไปไหนในช่วงฤดูฝนจะต้องมีสิ่งของพวกนี้อย่างน้อยหนึ่งอย่างเลย เวลาเกิดฝนตกมากระทันหัน เด็กๆจะได้นำมาใช้ได้ทันท่วงที จะได้ไม่เป็นอย่างกุ๋งกิ่งไงคะ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูก็มีสาระดีๆ มาให้เด็กๆได้รับชมแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาชมกันใหม่นะ ว่าคุณครูจะมีเรื่องอะไรมา ให้เด็กๆดูอ่าสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องลาเด็กๆไปก่อนนะคะ และเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย